สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 28 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับสูตรแยกนอยครับผมเมื่อวานนี้เข้าแล้ว ถึงจะเข้าน้อยนะก็เข้าแล้วดีกว่าหลุด4น้อยเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผม5 4 6 2 6นะ26ตรงๆเลยเป็นตัวเน้นตัวฟันนะ26นะ ฮานอยปกติ4 6 5 4 7เมื่อวานให้4กับ2ฟัน4จอ4 7นะตรงๆเลยเป็นตัวกัน นะเลขออกตัวเดิม ออกตัวเดิม2งวดติดเลย นะ ดีนะที่จับตัวเดิมไว้ให้นะ47เนาะ สำหรับฮานอยนะครับ ผมยังจะใช้เด่นเหมือนกันอยู่นะ ก็อย่างที่เห็นเลยทุกคนยากมากเลยนะ หวยฮานอยยากมากเลยนะ ก็ยังจะเป็นเด่นเหมือนกันนะครับผม4นอยเลยนะ4 ฮานอยเลยแต่ว่าตัวเจาะนี่คนละสูตรนะ ใช้ตัวเจาะคนละสูตร เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฮานอย เฉพาะกิจเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผม2กับ3 3 5 3 6 3 7 2 5 2 6ตัวเดิมแล้วก็2 7จับตัวเดิมไว้ด้วย ตัวกันเนาะตัวกันก็จะมี3 4 2 4 3 9ครับผม แล้วก็30นะ39 30ตัวฟันนะครับเป็นเลข3ตัวเน้น35 36 37 35 36 37แล้วก็2 2 5ครับผม35 36 37 25นะครับ สำหรับนอยแรกครับผมนะนอยเฉพาะกิจจบไปแล้วต่อไปมาดูฮานอยพิเศษ <coughs> ต่อไปก็จะเป็นพิเศษนะครับผม พิเศษนะครับ2กับ3 2กับ3นะครับ27 21 27 21 29 37 31แล้วก็39ตัวกันนะครับ ตัวกันนะครับ36 26 36 26 3 5ครับผม25สำหรับตัวฟันเป็นเลข3ตัวเน้น37 31 39 37 31 39แล้วก็21สำหรับพิเศษนะครับผม จบไปแล้วเนาะ ต่อไปทุกคน ต่อไปก็จะเป็นฮานอยปกติ หวยฮานอยปกติวันนี้ก็3กับ2 3กับ2นะครับมี38 38 30 37 28 20แล้วก็27ตัวกัน31 21 35ครับผม34 35 34จับเม็ดเดียวไปด้วยนะครับผมนะ2332นะทุกฮานอยเลย ตัวเน้นนะครับก็จะมี38 30 37แล้วก็28 38 30 37 28นะครับผม สำหรับหวยฮานอยปกติครับผมนะก็จบไปแล้ว2กับ3ต่อไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมนะ ก็จะเป็นหวยฮานอย VIP VIP ก็3กับ2 3กับ2นะครับ จอ3นะครับมี37 38 39 27 28แล้วก็29ครับผม ตัวกันนะครับ ตัวกัน35 25 34แล้วก็24ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี37 38 39ครับผมแล้วก็28 37 38 39 28นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยนะครับผมนะสูตรแยกน้อยจบไปแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวเลข3ตัวเลขวันนี้ครับผม3ตัวเลขเมื่อวานนี้ผมให้อะไรให้4ให้4ให้8เนาะแล้วก็ให้2 4มา8มา2ไม่มา วันนี้ก็จะเป็น3ครับผม3 2แล้วก็ อะไรดีนะ0หรือ1ดี3 2 1มาทุกคน1 2 3นะวันนี้นะ1 2 3มีมาเห็นอย่างแน่นอนครับผมนะพี่ๆท่านใดได้ตัวเด่นอยู่แล้วนะ เอามาจับคู่กันได้เลย3 2 1 3ฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ